สวัสดีครับวิทย์นะครับจากเพจพ่อหนุ่ม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Pangya Newgen มันคืออะไรไปดูกันเลย ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่2ครับผม2เดือนกว่าแล้วที่ปังย่าสยามได้ปิดตัวลงไปเนาะมีเพื่อนๆนะครับถามผมมาว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนครับผมเล่นเซิร์ฟไหนผมอยู่เซิร์ฟ NewGen นะครับผมPangya NewGen ก็คือเป็น private server นะครับจะให้เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือปังย่าเถื่อนนะครับผมซึ่งผมว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะประมาณหนึ่งอยู่นะครับก็เพื่อนๆที่ผมรู้จักในเซิร์ฟสยามก็คือมาย้ายมาเล่นนี่กันหมดเกือบหมดนะครับผมเกือบหมดนะครับก็ผมก็เลยมาเล่นอยู่ที่นี่นะครับประมาณ2เดือนละพอเล่นบ้างหยุดบ้างอะไรเงี้ยก็ ปะปนกันไปก็คือสนุกดีครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงปังย่าหรืออยากเล่นนะครับผมก็แนะนำเซิร์ฟ Pangya NewGen ครับวันนี้ผมจะมาอธิบาย basic นะครับ basic ของเซิร์ฟว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมมีเพื่อนๆถามผมเข้ามาในเพจเนี่ย Pangya NewGen เนี่ยคือรายละเอียดมันเยอะเกินไปมันเยอะมากซึ่งผมเนี่ยก็ไปลองหาดูมันเยอะจริงๆนะครับผมมันเยอะจริงๆที่ผมจะอธิบายผมก็เลย เอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะแบบ basic ว่าทำอะไรได้บ้างนู่นนี่นั่นนะครับประมาณนั้นสิ่งที่ควรรู้นะครับผมก็คืออย่างแรกก็คือข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็ผมจะไล่ไปทีละ อย่างเลยแล้วกันเนาะไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะก็คือ EXP นะครับผมคูณ4ปังคูณ1นะครับผมแล้วก็ มีไม้คูณ2ปังเริ่มต้นก็คือ 100,000 แล้วก็คุกกี้ 100,000 นะครับผม speed 2,000 auto คาลิป 2,000 ปังย่าโซนที่บวกไอ้ดอกคาร์เนชั่นบวกปังย่าโซนนี่คือ 1,000 แล้วก็น้ำยา fairy ที่บวกปังย่าโซน1พิกเซลนี่ก็คืออีก 1,000 นะครับสำหรับ ID สร้างใหม่ก็จะมีNew Gen Club Set Box ให้นะผมซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดได้ไม้พวกนี้นะครับทำไมเสียงผมขึ้นจมูกเนี่ย club set แล้วก็มี Returning Club Set ด้วยนะครับผมปังย่าขยายเกตปังย่าขาวเล็กน้อย 7 วันนะครับ มีคาร์ DSC กับ Titan SC ให้อย่างละ1ใบนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดตัวละครได้50 ครั้งนะครับผมทั้งตัวละครทั้งไม้นะครับผมได้50 ครั้งนะครับผมซึ่งมันใช้ปังเยอะมากๆนะครับผมสำหรับการอัพไม้เนาะก็คือเจมก็เลยปรับให้เราสามารถอัพไม้ได้50 ครั้งนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ แล้วก็มีชุดฟรีให้2ชุดนะครับผมซึ่งเขาเรียกว่า ticket ฟรีเนาะจะให้2ชุดผมแนะนำให้เลือกชุด1ชุดแล้วก็ที่บวก stat เนาะแล้วก็ปีกขาวอีก1นะครับผมเพิ่มปังยาโซนยศเริ่มต้นก็คือ Semi Pro A นะครับผมเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเล่นให้ครบ20แมตช์นะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็น VS หรือว่าอะไรนะครับผมในโหมดต่างๆในเกมนะผมให้ได้20ครั้งก่อนนะเพื่อนๆถึงจะสามารถซื้อขายได้ในเกมนะเพราะว่าอันนี้คือ GM เขาป้องกันการแบบสมัคร ID มาแล้วก็ปั๊มนู่นนี่นั่นขายนะครับประมาณนั้น ส่วนไอ้โหมดต่างๆที่เปิดให้เล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับแล้วก็ไอ้ที่เล่นไม่ได้ก็ประมาณนี้นะครับผมลองไปศึกษาดูนะครับประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับผมหลังจากนั้นนะผมก็ ผมเนี่ยเพิ่งสมัคร ID มาใหม่ผมจะแบบ เริ่มต้นให้เพื่อนๆดูเลยนะว่ามันทำยังไงอะไรอย่างนี้นะไปที่หน้า shop เพื่อไปดูข้อมูลส่วนตัวนะครับผม ผมสร้างมา this is a book หน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วไปทีละ step เนาะคุกกี้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะคุกกี้เริ่มต้นแล้วก็ปังให้1อย่างละ100,000นะครับผมแล้วก็มีที่ free ticket เนี่ยก็คือ2อย่างที่ผมบอก2ชุดเมื่อกี้นะครับผมคือให้เพื่อนๆรู้3อย่างนี้ก่อนนะครับผมคุกกี้ปังแล้วก็ free ticket ผมสร้างตัวสปีก้ามาเนาะผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นสปีก้าครับของมันน้อยนะครับไอ้ free ticket เนี่ยนะครับผมก็เพื่อนๆจะสามารถเลือกได้แค่ชุดที่มันเป็นไอ้แดงๆเนี่ยครับผมเนี่ย เพื่อนๆก็ลองคลิกดู เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดไปเลยสิครับผม ส่วนมากก็เป็นชุดเริ่มต้นนะครับผมยังไม่เข้ามาดูเลยเนี่ย มีชุดว่ายน้ำนี่ครับผมแล้วก็ปีกเลือกมาปีกหนึ่งผมกดเลือกปีกก่อน ปึ๊บผมเลือกปีกมาหนึ่งปีกเนาะแล้วก็ผมก็จะเลือกเป็น1ชุดผมจริงผมเลือกอะไรก็ได้นะเพราะยังไงเราเข้าไปข้างในเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีใช่ไหมซึ่ง stat มันเท่ากันหมดนะครับผม เลือกมาปั๊บโอเคผมเลือกไปละ2ชุดนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็คือ point แล้วก็ new gen coin นะครับผม point กับ new gen coin นี่คืออะไร point ก็คือเวลาเราเติมเงินทุกๆ1บาทเราจะได้1 point เช่นเดียวกับ new gen coin นะครับผมทุกๆ1บาทเราก็จะได้1 new gen coin เหรียญ2เหรียญเนี้ย point กับ new gen เนี่ยก็สามารถไปแลกของที่แตกต่างกันได้ อย่างเช่นผมเล่นสปิก้าเมื่อกี้ใช่ไหมผมกดสปิก้ามาเนี่ยเห็นไหมเอ่ย ไอปีกตัวนี้ใช้ point เราต้องเติม700แล้วก็New Gen Coin นะครับผมเลือกตรงเหรียญนี้ใช่ไหมเนี่ยครับผมเห็นไหมเอ่ย สมมติเพื่อนๆจะซื้อเป็นมินตี้นะครับผม ก็จะเป็น 4,000 นะครับผม ประมาณนั้นซึ่งปกติผมก็ไม่ได้ค่อยได้ซื้ออะไรพวกนี้หรอก ก็ส่วนมากจะมาซื้ออะไรปีกเปิดอะไรเงี้ยแล้วแต่เพื่อนๆครับผมจะอธิบายแค่นี้ว่า New Gen Coin กับ Point มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเอาไปแลกอะไรได้ เพื่อนๆก็สามารถเปิดดูเนี่ยว่า มีอะไรบ้างนะครับผม หลังจากนั้นก็คือการ สะสมหลุมนะครับผมออนไลน์สะสมหลุม วันนี้แล้วเท่าไหร่สะสมไปแล้วอะไรเงี้ยครับผม สะสมหลุมคืออะไรสะสมหลุมก็คือเวลาเราเล่น เขาเรียกอะไร VS นะครับผมเนี่ยก็คือคิดตอนหนึ่งหลุมอันนี้ simple ไม่ต้องอธิบายมากออนไลน์ก็คือทุกๆการออนไลน์1นาทีนะผมทุกๆการออนไลน์1นาทีก็จะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรก็ว่าไป ซึ่งออนไลน์สะสมเนี่ยมันเอาไปแลกอะไรได้ ผมจะเปิดให้ดูนะครับผมมันอยู่หน้า นี้นะครับผมไอ้รูปถั่วเนี่ยครับผมเนี่ย เห็นไหมเลยสมมติว่าเราออนไลน์สัก60นาที1ชั่วโมงครับผมเราสามารถเปิดกล่อง online edition ได้นะครับผม ซึ่งพวกนี้มีราคานะผมเอาไปขายในเซิร์ฟได้นู่นนี่นั่นนะครับผมยิ่งออนไลน์มากเท่าไหร่ ยิ่งมีสิทธิ์กดรับพวกนี้แล้วไปเปิดกล่องแล้วก็คือไปเปิดได้ rare เพื่อจะไปขายได้ ซึ่งผมเนี่ยส่วนมากผมไม่ค่อยได้แลกพวกนี้หรอกผมจะมาแลกพวกเนี้ยพวก speed อะไรเงี้ยผม ผมออนไลน์ตั้ง2ชั่วโมงเงี้ยผมเราก็ได้70ละเห็นไหม ลองเอาไปดูเอาไปปรับใช้ดูว่าเพื่อนๆถนัดอันไหนก็จัดไปนะครับผมสะสมหลุมวันนี้นะผมสะสมแล้วตอนนี้ทุกๆเดือนหรือทุกๆ2เดือนเนี่ยจะมีกิจกรรมมาให้เสมอๆกิจกรรมตอนนี้มีอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม เป็นหน้าที่หน้าตัวนี้นะผมอาเธอร์ปะ ไม่น่าใช่ไหมเห็นไหมเอ่ย จ่ายเป็นนะผม30วันสะสม20วันสะสมใช่ไหม จำนวนหลุมเนี่ย เห็นไหมเอ่ยกิจกรรมมันจะหมดวันที่31เดือน8ตอนนี้ผมอัดคลิปวันที่2เนาะ2เดือน7ก็คือมีเวลา2เดือนนะครับผมซึ่งเพื่อนๆสามารถเก็บ ทำกิจกรรมเก็บ quest ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเพื่อจะไปแลกของตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งสะสมหลุมวันนี้คืออะไร ทุกๆวันนะครับผมก็คือเพื่อนๆจะต้องเล่น4แมตช์ครึ่งใช่ไหม18คูณ4มันจะได้72เล่น18หลุมอ่ะ4แมตช์แล้วก็บวกอีก9ใช่ไหมก็4แมตช์ครึ่งนั่นเองพอมันครบ80หลุมเนี่ยมันจะ ไปนับให้1วันงงไหมเอ่ยสมมติวันทุกๆวันเราเล่น80หลุม80หลุมก็คือการเก็บสะสมวันไปเรื่อยๆนะผม1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน6วันจนถึง35วัน20วันอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมการเก็บ quest นะครับผมไม่ใช่มีแค่การสะสมหลุมนะก็คือจะมีการเก็บหลุมไปด้วยใช่ไหมเอ่ยสมมติเราตีทุกหลุม1หลุม1หลุม1หลุมเนี่ยก็จะนับไปนับไปนับไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆขยันหน่อยเก็บได้ 5,000 หลุมอย่างเงี้ยภายในวันที่31เดือน8นี่นะเพื่อนๆก็สามารถเอาหลุมพวกนี้ไปแลกแคดดี้หรือไม้หรือ คาเนชั่นหรือว่าEXP อะไรอย่างนี้ได้นะครับผมประมาณนี้มีประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูผมจะอธิบายให้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะผมลืมไปเลย มันจะกดได้แค่1ครั้งนะครับผมอันนี้ก็คือ2ครั้งใช่ไหม อย่างเช่นการเก็บหลุมเพื่อจะไปได้ EXP ก็จะสามารถแลกได้1ครั้งอะไรประมาณนี้ลองไปดูนะครับผมต่อไปก็จะมี ปาจิงโกะนะครับผมแล้วก็VIP นะครับผมจะไปที่ปาจิงโกะก่อนเนาะปาจิงโกะนี่สามารถเล่นได้ทั้งฟรีปาจิงโกะที่เราเล่นเก็บหลุมใช่ไหมใช้คุกกี้ได้ใช้ปังใช้ point ได้4อย่างนะผมเลือกเอานะครับคือของข้างล่างก็จะไม่เหมือนกันเนาะลองดูนะครับผม เมื่อผู้เล่นเล่นในโหมด VS จบสามารถสุ่มได้1ครั้งแล้วก็เล่น18หลุมจะได้2ใบโอเคนี่ครับผม VS 1ครั้งได้1แล้วก็18หลุมได้2ใบปาจิงโก drop อะไรปาจิงโก drop ticket ตัวนี้นะครับผมนี่ ซึ่งมีอัตรา คือ 1% นะครับผม สามารถเอาไปแลกอะไรได้เอ่ย นี่ในใบนี้นะฮะสามารถแลกปีกตรงนี้ได้นะครับผมก็ปีกออสแตทนะครับผมทุกๆเดือนก็จะมีการอัปเดตว่าเดือนนี้จะเป็นปีกสีนี้เดือนหน้าจะเป็นสีนู้นสีนั้นสีอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับลองดูนะครับหลังจากนั้นก็คือมี VIP นะครับผม VIP VIP นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆเติมนะเขาก็จะมีสิทธิ์ drop ของจากหลุมนะผมก็คือ 2 แล้วก็มีสิทธิ์ได้ไม้แปลงร่างเพิ่มขึ้นมาอีก 1 เท่าก็คือ 2 เท่านั่นเองนะฮะ point ไม้คือ 30% แล้วก็ปังกับ EP ก็จะเป็นเท่าไหร่คูณ 10% นะครับผม สถิติทั้งหลายนะสถิติซื้อขายนะฮะ ทุกๆการซื้อขายในเกมจะเด้งขึ้นมาในหน้านี้นะครับผมจะเห็นทุกอย่างไม่ว่าคุณจะของโอนของอะไรทั้งหลาย ประชาชนรู้หมดนะฮะใครจะมาแฮ็กจะมาดึงของโยกของรู้หมด พวก drop ปีกไม่พักเลยนะ Don't cry นะ <laughs> โอ้โหผมเห็น มีขายชงขายชุดกันประมาณนี้แหละมีสถิติทั่วไปนะฮะก็จะเป็น สถิติสนาม วันนี้ใครเล่นไปเท่าไหร่บ้างนะครับผมซึ่งเล่นแมทเห็นไหม มันจะมีแจ้งเตือนทุกอย่างเลยนะ เห็นไหมเอ่ย วันนี้ ใส่สบงแล้วทรงพลังนี่ก็คือเล่น VS ไป124หลุม ได้ปังจาก VS ก็คือ 500,000 เนี่ยเห็นไหมเราเห็นหมดเลยว่า ใครเล่นอะไรเท่าไหร่เราได้ปังในแมตช์นั้นเท่าไหร่หรือว่าได้ปังรวมเท่าไหร่เอาง่ายคือเนี่ย เรารู้ทุกอย่างนะผมเรารู้ทุกอย่างนะครับผมในนี้ แล้วก็มีสถิติสนามใช่ไหม ว่าใครทำไว้ได้เท่าไหร่ลบเท่าไหร่นู่นนี่นั่นก็ไปลองดูนะครับผม รายอาทิตย์ภาพรวมนะครับผมคริปโต888เล่นบูรกุลได้ลบ51ลิ้นสะอาดแล้วเหรอ ลิ้นสะอาดซะด้วย ลบ51โนเกีย70ลบ51 BI 22ลบ51อะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาในนี้ทั้งหมดนะครับภาพรวมลมสายหรือมีลมทั้งลมสายลมสีอะไรอย่างงี้นะ สถิติยศนะผมใครยศเยอะที่สุดนะฮะ โฮยโงโฮยวันมีหมดในนี้ฮะ ประมาณนี้นะจ๊ะหลังจากนั้นในหน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะผมจะไปต่อที่ Discord นะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้า Discord มาแล้วนะครับผมก็ให้เข้าไปที่สิ่งที่ควรรู้นะครับผมสิ่งที่ควรรู้นี่คืออะไรก็สิ่งที่ควรรู้ไงครับผม <laughs> เนี่ยแหละในนี้ก็จะบอกหมดทุกอย่างเลยแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมลองเข้าไปศึกษาดูนะครับผมมีแทบทุกอย่างเลยนะครับต่อไปก็คือมีการย้ายไอเทมเห็นไหมเอ่ยที่เห็นในหน้าเว็บเมื่อกี้นะมันก็จะเด้งในนี้หมดใครย้ายอะไรนะครับบันทึกการเล่นสมมติผมตีจบผมเอาตัวนี้แล้วกัน 35,000 เนี่ย31 นาทีนะครับผมเข้าไปดูปุ๊บ คลิกลิงก์เข้าไปมันก็จะเด้งมาเห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้คนนี้เขาเล่นสนามอะไร Eastern Valley ใช่ไหมลบ34ใช้เวลา31นาทีได้เงิน 30,000 35,000นะครับผมบางโบนัสอะไรเงี้ยก็คือในเนี้ยดูได้หมดเลยนะครับผมเห็นไหมเอ่ยสถิติทั้งหมดพัดลงนะโออินวันนู่นนี่นั่นได้สกอร์เท่าไหร่หลุมนี้ใช้เวลากี่วินาที หลุมนู้นใช้เวลากี่วินาทีซึ่งอันนี้มันดีอะไรอย่างหนึ่งเรามีปุ่มแจ้งผิดปกติสมมติว่าเราจะเจอคนที่ใช้โปรเข้ามาอย่างเช่นมึงตีหลุมละ2วิอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็แจ้งความผิดปกติได้แล้วเจมก็จะมาเช็คอะไรประมาณนั้นมีห้องพูดคุยนะผมซื้อขายอะไรเงี้ย กิจกรรมประจำเซิร์ฟเห็นไหม มีหมดทุกอย่างครับผมก็คือGM ก็จะจัด กิจกรรมเสมอๆก็ลองเข้าไปดูนะครับผม รายการอัปเดตนะครับผมก็คือ เซิร์ฟเนี่ยก็จะมีการอัปเดตอะไรบ้างก็จะขึ้นในนี้จะแจ้งเตือนในนี้ทั้งหมดฮะตอนนี้คือเป็นกิจกรรม5 ปีครบรอบ 5 ปีของ New Gen นะก็คือ ของเพียบเลยครับผมไม่รู้จะพูดได้ไหวไหมเนี่ยลองดูนะว่ามีอะไรบ้างแต่ผมขอคิดก่อนว่าผมจะพูดดีไหม <laughs> มันเยอะเกินปกติการอัปเดตมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับเห็นไหม มันเยอะมากเลยครับผม เอางี้นะเพื่อนๆไปดูเองหน่อยปล่อยซึมอีกแล้วกูประกาศสำคัญไอเดียผู้ลงผู้เล่นนะครับผมแนะนำเทคนิคอะไรประมาณนี้ครับผมห้ององห้องอวดห้องอวยแจ้งบงแจ้งบั๊กนะครับผม ต่อไปนี้ก็คือในเกมเนาะ อย่างแรกคือการ add bot นะฮะ อย่างเช่นผมเล่นแมทใช่ไหม เราสามารถ ใช้คีย์ลัดนะครับผม add bot บอทก็จะเข้ามานะครับผมซึ่งเราสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นที่อันนี้ผมจะพูดอะไรที่มันแบบว่าสำคัญสำคัญเนาะ ในการเล่นของเรานะมันจะมีการ drop spin cube นะฮะผมเอางี้ดีกว่าผมเอา ID ผมเข้ามาดีกว่า ID หลักครับผม เพื่อนๆจะได้มามองเห็นภาพเนาะไอสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะคือทุกๆการเล่นนะเข้าไปเล่นนะครับผมมันจะมีการเราจะมีสิทธิ์ drop นะผม spin cube นะฮะ กล่องนี้นะฮะ กล่องนี้แล้วกล่องนี้ drop อะไรที่สำคัญสำคัญก็คือจะมีแหวน Midnight กับแหวน Scarlet เนาะแล้วก็อย่างนึงก็คือการรีมูเวอร์นะผมก็คือยาถอดการ์ดซึ่งยาถอดการ์ดนี่แพงมากนะฮะในเซิร์ฟนี้ หลังจากนั้นก็จะมีเหรียญของตัวละครนะฮะเหรียญของตัวละครคือได้จากไหนเห็นไหมเอ่ยมันจะมีนูริเห็นไหม Edition นะผม Memorial Coin นูริใช่ไหมของเนลของแคสของซิซิเลียเหรียญนี้หาได้จาก แต่ละสนามเนี่ยเห็นไหม มันจะ drop เหรียญไม่เหมือนกันนะ เช่น ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆเลือกสปิก้ามานะ เพราะว่าสปิก้าของน้อยสำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะมาปั้นสปิก้าก่อนนะ ผมค่อยไปตัวอื่นนะฮะ ก็คือมาเล่นไอแคนนอนเนี่ย ก็คือจะ drop เหรียญไอแคนนอนนะฮะ ไม่ใช่ drop เหรียญไอแคนนอนเลย drop เหรียญสปิก้า ซึ่งเราก็จะมาเปิดใน อะไรเอ่ย ในกาชา ถุงดำใช่ไหมปึ๊บนี่ครับผม เราเปิดเหรียญตัวไหนมันก็จะได้ตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้ ถุงดำตอนนี้ก็จะมีการ drop แว่นบวก curve 10นะฮะ จากถุงดำนี้ก็คือเป็น ของ rare item ชิ้นหนึ่งนะครับผมสามารถเปิดกันได้นะครับ การสะสมการ์ดนะครับผม ticket นะฮะ Special Event นะฮะ เข้าไปที่ Event นะครับ อันนี้คือเพื่อนๆเรามาศึกษากันเองนะฮะ อันนี้ศึกษากันเองเลยผมจะบอกคร่าวๆเฉยๆว่าการแลกของมันแลกยังไงใช้ TP เห็นไหมใช้ TP 4,000 แล้วก็กล่องเปล่าก็คือไอ้ Spin Cube ที่เราเล่นอ่ะ อีก500 กล่องเพื่อจะแลก Minty UL นะครับผม แล้วก็มีแลกมงแลกไม้อะไรเงี้ยเว้ยอันนี้น่าอันนี้คือควรเก็บไว้นะฮะมีอะไรมากมายเพื่อนๆลองมาดูกันเองแล้วกันเนาะเนี่ยคีเคอร์ นู่นนี่นั่นคาเนชั่นด้วยนะฮะ ผมมีในตัวกี่ชิ้นเลยเมื่อกี้ มี 3 ชิ้นอันชิ้นที่ trade ไม่ได้ 2 ก็ชิ้น trade ได้ 1 ใช่ไหมเวลาเราเปิดเหรียญอะเปิดกาชาครับผม เนี่ย เรามีคาเนชั่นใช่ไหม เราเปิดเนลเนี่ยผมจะได้ rare ทันที 1 ชิ้น ถ้าผมเปิดมันก็จะคาเนชั่นจะลบไป 1 ชิ้นไอ้คาเนชั่นก็คือการเปิด rare แล้วได้ของ rare 100%เลย จะได้อะไรอีกเรื่องหนึ่งประมาณนั้นนะผมอย่าไปกดมั่วสมมติเพื่อนๆมีคาเนชั่นนี่คือไปเปิดเหรียญมั่วไม่ได้นะฮะสมมติผมอยากได้ของสปิก้าผมกดสตาร์ทเนี่ยคือของสปิก้า rare สปิก้าคือขึ้นมาเลย 100%มีเท่าไหร่ก็นับไปตามนั้นนะครับผมแล้วก็มีระบบการตั้ง trade นะผม auto trade นะฮะก็คือเวลาเราขายของเราสามารถปิดเกมนะครับผมได้นะครับผมของชิ้นนั้นอยู่ไหนเอ่ยผมไม่ค่อยได้ขายของเท่าไหร่20,000นะ20,000ปัง ซึ่งเราสามารถใช้ at แล้วก็ AT นะผม ซึ่งมันจะอยู่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะฮะซื้อตั๋วหนึ่งใบสามารถเปิดขายของได้ 12 ชั่วโมงครับผมประมาณนั้นนะครับต่อไปนี้ก็คือสายฟรีนะฮะสายฟรีสายฟรีผมเห็นเพื่อนหลายๆคนบอกว่ามา New Gen ทำไมต้องเติมตังค์อย่างเดียว ซึ่งผมจะบอกนะคือสายฟรีเล่นได้นะครับผมอาจจะเล่นยากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่ก็คือเราเลือกที่จะสายฟรีไม่ว่าจะเกมอะไรอ่ะคือสายฟรีมันต้องยากกว่าสายเสียตังค์เสมอนะฮะก็ผมจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันสายฟรีมันจะควรจะเดินทางไหนพี่ ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะใช่ไหมคือผมแนะนำนะผมการ จะเล่นสายฟรีนะฮะแนะนำอย่างแรกก็คือเพื่อนๆควรเล่นสปีก้านะครับผมเหตุผลก็คือ ของน้อยกาชาเต็มไวแค่นี้ไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็ทุกยศทุกๆการอัพยศผมสมมุติว่าเป็นโปร E ขึ้นโปร D เงี้ยเราจะได้คาเนชั่น1ชิ้น เราก็สามารถเปิดกาชาได้เรื่อยๆ แล้วก็ของก็เต็มง่ายด้วยนะครับผมเพราะว่าสปีก้าของน้อยนะครับ หลังจากนั้นคือการ เลือกของฟรีนะครับ ไปกดของฟรีก่อน ก่อนหน้านี้เราเพิ่งกดไอเขาเรียกว่าอะไรอะ ชุดไป2ชุดใช่ไหมครับผมชุด1ชุดแล้วก็ปีกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็มาดูที่การ์ดครับผม ให้เรากด ซื้อการ์ดโลโล SR มาครับผม ปึ๊บอันนี้คือแจกฟรีนะฮะ โลโล SR นะครับผมสำหรับเล่นไม้276นี่สบายเลยครับ มีอะไรอีกเอ่ยโหนี่ครับผม แต่มันจะหมดเขตเร็วๆนี้คือผมลงคลิปไม่รู้เพื่อนๆจะทันหรือเปล่าครับ เก็บ300หลุมเนี่ย ได้ point ตั้ง100นะคุกกี้ อีก 20,000นะครับผมคาเนชั่นอีก1อันนะฮะ โอ้เสียดายนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันบ้างคือเพื่อนๆทันก็มาทำนะครับผมแค่300หลุมเองครับผมไม่สบายนะครับสำหรับสงสัยว่า <laughs> เสียงขึ้นจมูก มีตรงนี้นะครับผม เราจะได้ auto caliper 200แล้วก็ boost 300ใช่ไหมโอ้เนี่ยก็คือกดไปเลยครับลมนงลมหนึ่งนะฮะกดซื้อไปเลย อันนี้คือฟรีนะฮะ ก็1คุกกี้ครับผมก็ฟรีนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีแล้วครับผมนอกนั้นก็จะมีอะไรเอ่ย นี่ครับผมนี่คือก็จะมีนี่ให้นะครับผมคาร์ดี SC กับ ไททัน SC นะครับผมแล้วก็ถุง แล้วกดรับเลยนะครับผมอันนี้คือฟรีนะครับผม อันนี้ปีกที่เรากดมาเนาะแล้วก็ชุดที่เรากดมาเมื่อกี้ โลโล แล้วเราก็จะเข้าไปสุ่มไม้กันว่าเราจะได้ไม้อะไรนะครับ ใส่ชุดก่อน ปึ๊บ นี่คือเล่นได้แล้วล่ะ ในนี้จะมีกล่องนี่ครับผม New Gen สมัครใหม่เข้ามาก็จะมี New Gen ขับเซตบ็อกซ์ให้1อันนะครับ เราก็สุ่มไม้ไปว่าเราจะได้ไม้อะไรนะจ๊ะมันจะขึ้นประกาศด้วยว่า <laughs> เราจะได้ไม้อะไร ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โหลูกตุ้มทองไม่ต้องลุ้นแล้วแหละฮะมันจะขึ้นมาบอกข้างบนเนี่ยประมาณนั้นนะฮะโอเค กดรับด้วยนะฮะ เราก็ไปอัพไม้กันที่บอกครับผมคือเราอัพได้50ครั้งครับผม เห็นไหมเรามีตั๋วฟรีเนี่ยการอัพเกรดได้50ครั้งเนาะ เอาละผมจะลองเล่นไอคานอนแล้วกัน แนะนำให้เล่น short match นะฮะ รับเก็บหลุม ผมลองตี9หลุมก่อนแล้วกันอันนี้คือ test ให้ดูนะครับถ้ามีเสียงก็ก๊อกแก๊กก็คือลูกผมนะผมอยู่ข้างหลัง <laughs> อันนี้ spin มันแค่11ใช่ไหมผมใส่11นะที่ผมบอกครับผม add bot เข้ามาเลย add bot ปึ๊บ bot เข้ามา เอายาเข้าไปด้วยเผื่อจำเป็นนะ ผมเปิด assist เข้ามาทำไมนะ นี่ครับผม ตอบไปแล้ว1ชิ้นนะฮะ ตัวนี้ ราคาก็อยู่ประมาณ10,000นะฮะ อันนี้ก็ได้ตังค์ละ10,000 <laughs> ถ้าจะไปขายนะ โอ้โห มีมัมเรียคอยสปีก้าเห็นไหมครับผมมันเด้งขึ้นมาละ ยังไง ชิวๆครับผม ผมปิดเอฟเฟกต์ดูแสบตาว่ะ <laughs> แสบตาเกิน ดีขึ้นไหมดูดิกิน ดีขึ้นเยอะฮะ ไม่ ออโต้คาลิปดอกคาเนชั่น นี่ครับผม ที่เรา drop ได้ก็จะประมาณนี้แหละ <coughs> แมตช์หนึ่งนะฮะ ผมไม่น่ากด assist ไปเลยฮะ เห็นไหมเอ่ยประมาณแมตช์หนึ่งก็จะ drop แบบเมื่อกี้ครับผมมีเหรียญสปิก้าหนึ่งอันแล้วก็มี แร่ Mystic Stone ใช่ไหมหนึ่งอันแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับผมคือผมแค่มาตีดูเฉยๆแต่ว่าแมตช์หนึ่งอ่ะมัน drop อะไรบ้างที่เราได้มาก็คือเหรียญ Memory Coin ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ Mystic Stone เนี่ยคือสำคัญมากนะครับผมคือมีราคานะครับในเซิร์ฟนี้มีราคาสามารถไปตั้งขายได้ นะครับผมก็มีประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการสมัคร VIP มันจะสามารถทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนะผมซึ่งมันจะสามารถ drop ของได้ 2 ชิ้นนะผมจากเมื่อกี้ 1 ชิ้นใช่ไหมที่เราเห็นเมื่อกี้สปิก้า drop ไอเหรียญสปิก้า1ชิ้นก็คือกลายเป็น drop 2ชิ้นถ้าเกิดเราเป็น VIP เพื่อนๆเอาไปชั่งใจดูจะควรซื้อหรือไม่ซื้ออะไรยังไงก็แล้วแต่อยากเล่นสายฟรีจ๋าก็เล่นได้เลยนะครับผมแต่อาจจะช้ากว่าเพื่อนๆคนอื่นหน่อยนะครับผมเล่นสายชิวๆก็ได้ไม่มีปัญหาครับผมก็วันนี้ก็คือการอัด <laughs> วิดีโอผมอาจจะมีกระตุกกระติกกระตักอะไรอย่างนี้บ้างนะก็ประทานอภัยครับผมมีลูกมากวนข้างหลังด้วยนะครับผมแล้วก็คือผมเนี่ยมีอาการไม่สบายนิดหน่อยด้วย ประมาณนี้ครับก็เพื่อนๆก็มาสามารถมาเจอกันได้ใน New Gen นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่เนาะก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝันดีอรุณสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับผม